กับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กันในรายการฉลามเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมดำดิ่งไปในประวัติศาสตร์ราชวงศ์จักรี ที่ผมยังไม่ได้เล่าก็คือประวัติของรัชกาลที่สอง สมัยก่อนเนี่ยผมเคยเล่าประวัติของรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สี่ รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก และรัชกาลที่เก้า ในซีรีส์มหาราชของไทยทั้งแปดพระองค์นะครับ มีพ่อขุนรามคำแหง พระนเรศวร พระนารายณ์มหาราช แล้วก็พระเจ้าตากสิน มหาราช พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับผม รัชกาลที่สี่ แล้วก็ถัดจากสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่แล้วก็เป็นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า แล้วก็ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร หรือรัชกาลที่เก้านะครับ โดยพระมหากษัตริย์ทั้งหมดนี้ที่ผมทำประวัติของพระองค์ท่านไปก็เป็นมหาราชของไทยนะครับ แต่ว่าพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ รัชกาลที่สอง รัชกาลที่สาม แล้วก็รัชกาลที่เจ็ด และรัชกาลที่แปดนะครับ แต่รัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สี่ ห้า แล้วก็รัชกาลที่หกเนี่ยผมทำไปเรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมมาเล่าประวัติของรัชกาลที่สองกันนะครับ จะเป็นยังไงสนุกตื่นเต้นไหมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ มาเริ่มกันเลย รัชกาลที่สอง พระองค์ทรงพระราชสมภพในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ณ บ้านอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม โดยตอนนั้นพระองค์มีพระนามว่า ฉิม เป็นพระราชโอรสของ พระบาทสมเด็จพระพุทธ ยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง ที่ตอนนั้นยังเป็นเพียงแค่ท่านทองด้วงหรือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกที่รับราชการกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม แล้วมีส่วนช่วยในการกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาด้วยนะครับ โดยตอนนั้นนะครับผม หลังจากที่รัชกาลที่หนึ่งขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธ ยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชแห่งกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่หนึ่งตั้งราชธานีใหม่คือกรุงรัตนโกสินทร์รวมจัง รวมอาณาจักรกรุงธนบุรีเป็นส่วนหนึ่งของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วย อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทำสงครามเก้าทัพในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบแปด กับกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถพระอนุชาจนสามารถป้องกันอาณาจักรจากพม่ามาได้ในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบแปด ที่พระเจ้าบดุงกษัตริย์พม่ายกกองทัพมาเก้าทัพตีไทยห้าเส้นทางแต่ก็ตีไม่แตก เพราะว่าประเทศไทยนั้นสามารถป้องกันอาณาจักร ให้ปลอดภัยจากข้าศึกศัตรูได้นะครับผม แต่พอเลื่อน เข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้ ร้อยห้าสิบสอง ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีอย่างพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็เสด็จสวรรคตนะครับผมทำให้เจ้าฟ้า กรมหลวงอิสระสุนทรหรือเจ้าฟ้าฉิมที่ตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเนี่ยขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัยหรือรัชกาลที่สองนะครับโดยพระองค์เนี่ยขึ้นครองราชย์ในวันที่แปด กันยายนพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับ โดยพระองค์เนี่ยครองราชย์มาเรื่อยๆนะครับแล้วในระหว่างที่พระองค์ครองราชย์เนี่ยพระองค์ทรงปรับปรุงกฎหมาย สักเหลกนะครับผมโดยกฎหมายสักเหลกเนี่ยผม ด้วยกฎหมายสักเหลกเนี่ยนะผมเป็นกฎหมายที่ลดเวลารับราชการของไพร่ เหลือเพียงสามเดือนเพื่อให้มีเวลาทำมาหากินนะครับ และพระองค์เนี่ยยังออกกฎหมายห้ามซื้อขายฝิ่นนะครับและพระองค์ยังจัดระบบการเก็บภาษีอากรใหม่ เช่นภาษีสวนเก็บหางข้าวเพื่อความเป็นธรรมนะครับฟื้นฟู พระราชพิธีวิสาขบูชานะครับวิสาขบูชานะครับแล้วก็บูรณะวัดอรุณ ราชวรารามนะครับและทรงโปรดให้แปลบทสวดมนต์จากภาษาบาลีเป็นภาษาไทยนะครับ และทรงเป็นกวีเอกและอุปถัมภ์กวีในราชสำนักเช่นสุนทรภู่ที่ผมเคยทำประวัติเมื่อนานมาแล้วท่านยังมีพระราชกรณียกิจ ด้านประพันธ์มากมายเช่นรามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์และอิเหนา ฉบับบทละครนะครับจนเวลาล่วงเลยเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ตอนนั้นสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองมีพระชนมายุ สี่สิบสอง พรรษา พระองค์ได้เสด็จสวรรคตนะครับผมก่อนที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือเจ้าฟ้าทัพหนึ่งในพระราชโอรสองค์ใหญ่แต่ไม่ได้เกิด แต่ไม่ได้ขออภัยครับแต่ไม่ได้ราชสมภพขออภัยครับแต่ไม่ได้พระราชสมภพในในแบบพระมเหสีที่ว่าเป็นเป็นแบบ เป็นแบบว่าระดับพระราชินีแต่ว่าจะแต่ว่าจะเป็นการที่เรียกว่ารัชกาลที่สามเนี่ยท่านไม่ใช่พระราชโอรสในรัชกาลที่สองที่ที่แบบประสูติ ประสูติจากอะไรนะ แบบประสูติจากพระราชินีแต่ประสูติจากนางสนมนะครับผม โดยหลังจากที่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นเป็นกษัตริย์นะครับผมพระองค์ก็ได้ทำการทำให้ประเทศไทยนะครับผมมีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับใครอยากรู้ว่าประวัติรัชกาลที่สามเป็นไงกดไลค์ก่อนนะครับสวัสดีครับ